สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดโบสถ์นะครับอยู่ที่ตำบลวัดโบสถ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปนมัสการกราบไหว้ พระปางป่าเลไลนะครับและก็พร้อมทั้งยังมีพระปางไสยาสน์องค์นอนครับยาวที่สุดใหญ่ที่สุดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ท่านจะไม่ผิดหวังในการไหว้พระทำบุญแน่นอน สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัท จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่และบริเวณอาณาขอบเขตของวัดนี้นะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมกันอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ท่านชมกันให้จบคลิปนะครับ ท่านจะได้บุญกุศลมหาศาล ที่ร่วมเดินทางสายบุญไปด้วยกันกับเรานะครับ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ พระนอนหรือว่าพระปางไสยาสน์นะครับ มีความยาวถึง ยี่สิบแปด วา สองศอก หนึ่งคืบและ เก้า นิ้วนะครับ สำหรับพระปางไสยาสน์นี้ก็มีชื่อว่าพระมหาชินไสย ไสยาสน์นะครับ เรียกกันเต็มๆเลยว่าพระมหาชินไสยาสน์นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาทำบุญไหว้พระเพื่อเป็นการขอพรขอความสุขขอความเจริญนะครับจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองและสมความมุ่งมั่นปรารถนาตามความประสงค์เราก็ตั้งจิตอธิษฐานกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมอาจารย์นัทจะพาทุกท่าน มาไหว้พระเพื่อสร้างบุญทำกุศลเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ เพราะว่าการนำเสนอและการเผยแผ่ของเรานี้มันเป็นเกี่ยวกับสายบุญนะครับ ก็มาเกี่ยวกับทางวัดโดยตรง จะเป็นวัดเล็กวัดใหญ่วัดเจริญหรือวัดไม่เจริญไม่สำคัญนะครับ เราก็มีใจที่จะนำเสนอและเผยแผ่ให้กับญาติธรรมและสาธุชนคนใจบุญได้ติดตามกันนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปกันนะครับ เยี่ยมชมสถานที่ไปไหว้พระนะครับ สำหรับจังหวัดปราจีนบุรีนี้นะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวและก็มีสถานที่ที่เป็นวัดเกี่ยวกับทางสายบุญอย่างมากมายนะครับถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งมีวัดวาอารามอย่างมากมายที่ให้ท่าน เที่ยวชมและเข้าเยี่ยม และก็พร้อมทั้งทำบุญกับสถานที่ของวัดทั่วๆไปในจังหวัดปราจีนบุรีนี้ก็มีอยู่หลายที่เลยนะครับวัดที่สำคัญสำคัญมีมากเลย ถ้าท่านมีโอกาสก็อย่าลืมนะครับเดินทางมาร่วมบุญทางวัดได้นะครับ เอาละครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเยี่ยมชมสถานที่กันเลยดีกว่านะครับ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์นัทก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระสิริมงคลนิมิตกันแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการขอพรกันเลยนะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่วัดโบสถ์นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปนมัสการกราบไหว้พระปางป่าเลไลกันนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นวัดเก่าแก่มากเลยนะครับมีอายุมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมบริเวณหอระฆังเก่าของวัดนะครับ ซึ่งมีอายุมามากมายเลยนะครับสำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับเก่าแก่มากนะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญถ้าท่านเห็นแล้วนะครับถ้าท่านเกิดศรัทธาก็ขอเชิญนะครับ มาร่วมบูรณะซ่อมแซมสร้างบุญทำกุศลกันที่วัดแห่งนี้ได้ทุกวันนะครับ วัดโบสถ์ตำบลวัดโบสถ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนี้นะครับ นี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าขององค์พระปางป่าเลไลแล้วนะครับ ซึ่งเป็นพระประจำ วันพุธกลางคืนนะครับเรียกว่าพระราหูกลางคืนนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เราอยากจะขอเชิญชวนให้กับทุกท่าน ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเพื่อเป็นการสร้างเสริมเป็นการบำรุงวัดดูแลบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระมหาชินไสยญาติกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปนมัสการกราบไหว้ด้านหน้าเลยนะครับข้างบนเลยนะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีความสนใจนะครับมาเลยนะครับสถานที่แห่งนี้ต้อนรับท่านทุกวันนะครับ สำหรับพระปางชินไสยญาตินี้งดงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม งดงามที่สุดเลยนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็มาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณศาลาโบราณแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอนุสรณ์เก่าแก่มากเลยนะครับ ของวัดนี้นะครับ โบราณจริงๆเลยนะครับสำหรับศาลาพักร้อนหลังนี้นะครับ ซึ่งตอนระยะหลังมาทางวัดก็ได้บูรณะก่อสร้างและซ่อมแซมไว้นะครับ สำหรับศาลาโบราณหลังนี้นะครับ ก็มีสลักชื่อของผู้ก่อสร้างไว้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะชื่อนายชวนนางเชื้อนะครับ ทองเลิศนะครับ ซึ่งในขณะนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวิหารแล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ หลังนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ หรือท่านชมทุกๆคลิปนะครับ ก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และเราจะได้นำเสนอเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆมาให้กับท่านได้ชมกันอีกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ สร้างบุญสร้างกุศลตามวัดนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือพระศรีวลีนะครับ ซึ่งเป็นพระเมตตามหาราชนะครับ สำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับ ไม่เจ็บไม่จน สวัสดีครับ